ให้ธนามาเลยครับนิดเดียวลึกไปมงไว้ก่อน ยังเก็บได้อยู่ครับ KCG KCG ได้ฟาวครับลูกนี้นิดเดียว เปิดยัดเข้ามาติดวุฒิชัยธนาคนเดียวคนเดียวไปแล้วให้เบาไปอีกธนาแม่ไม่หลุดครับ สิทธิพรอุตส่าห์เติมไปแล้วด้วยครับ แสบทุ่มคืนประตู แสบอภิวัตส้นมาแม่ลูกเล่นมันมีเจ้าแสบนี่ สิทธิพรธนาธนาอืนิดเดียวครับยังมงเช็ดออกไปได้ณัฐวุฒิ ไม่ถึงธนานี่ถึงธนานี่เป็นเรื่องเลยครับ คู่สุดท้ายครับ ศึกแข่งศักดิ์ศรีครับอุไรลาเทคครับพบกับอุไรเพนนะครับ คู่ที่สี่ครับค่ำคืนวันอาทิตย์ ดึงไว้จังหวะสวยธนายิงบทไปครับลูกนี้ จับไม่อยู่ครับลูกนี้ประชานานๆจะพลาดสักทีธนาคืนมา ประภาวินเจ้าแสบ สิทธิพร สิทธิพรเปลี่ยนออกไปทางขวาครับภาวิน ปภาวินตีขึ้นมายิงยัดครับ ข้ามคานไปครับ ประตูหัวตูมเดียวไปเลยครับ จังหวะสองเก็บได้ DELTA วุฒิชัย ภาวิน ภาวิน ออกมาที่เจ้าแสบครับ อธิวัฒน์ วุฒิชัย ไปทางขวา โดนจิ้มออกไปครับสำหรับสุรชัยลูกทุ่งครับของ DELTA ยังแหวกมาได้ไหมเอาตัดได้อยู่ครับไม่ฟาวลูกนี้ไหลออกมาเบาไปอีกครับแต่ยังเก็บได้ไหมเก็บได้อยู่ครับมโนชามโนชาให้เร็วมาอยู่เอางานงอกแล้ว วุฒิชัยยิงติดครับอืมยังไม่หลุดครับลูกนี้ แม่ข้างกองเชียร์ฝั่งซ้ายนี่ มากันครบนะครับ หาเข้ามา โดน สกัดออกไปเป็นลูกทุ่มของเดลต้าครับ เจ้าแสบ ภาวิน ที่เจ้าแสบอีกครั้งหนึ่ง ภาวินวุฒิชัย หยอดมาไม่ถึงครับสิทธิพร เก็บได้วุฒิชัยเบิ้ลอีกทีมันก็ไม่ถึงธนาตัดได้อยู่ประชา ประชาไหลมาทางซ้ายไม่ทันนะครับลูกนี้ KCG เจ้าแสบ วุฒิชัย แสบ ทางขวาหายครับต้องต่ำลงมาหน่อยครับประภาวินโดนตัดไหมแหม ถึงเป็นลูกทุ่มของเดลต้าภาวินสิทธิพร กระตุกอ่ะ